โอ้ หนัก อาจารย์ปังม้างอย่างเดียว รับสภาพ อาจารย์ปัง มาลูกพี่ม้างหยังอีก ฮะ
ม้างแม็กครับ
ม้างแม็ก <laughs> โอ้ย เจ้าของกะลุ้นอยู่พี้ละ อ่ะ ใจเย็น ใจเย็น มื้อนั้นเอาเข้าไปในอู่ 10 มื้อพุ้นตั๊ว รุ่นของเจ้า ซื้อมาใหม่ว่าสิเฮ็ดฮอดเครื่อง เข้าอู่แล้วนั่นล่ะ โอ้ย ขอว่า ซอยกัน เจ้าของรถกัน ทั้งเจ้าของรถ ทั้งเจ้าของอันนี้ อ่ะ ผู้เล่ซะก่อนครับ ฟืนไฟ มันก็บ่เป็นหยังนะ มันหมดอายุ ส่งเขาไปซื้อเนี่ย เขาบ่ได้ปรุงแต่งไว้แม่นบ่ล่ะหัวหน้า เห็นบ่ล่ะ อิหยังก็บ่พันมาให้เนาะ เพราะว่าข่อยจ่มในถอน ใส่มาตามสายเลย เปื่อยมาเลยว่านี่แหม มันต้องพันแบบนี้เด้ เปลี่ยนแจ็คเปลี่ยนหยังพันให้เรียบร้อยไปอีก 10 ปีพุ้นบาด ตั๊ว จังแม่น หัวหน้าปังม้างอย่างเดียว นี่หัวหน้าสังก็มาเป็นหมู่ หัวหน้าสังมาคุมเกมเองเลยบัดเนี่ย เอ้ย เฮ็ดยากเดี๋ยวพวกนี้แล้วมา เดี๋ยวมาจัดเองว่าซั่นวะ <laughs> โอเคครับ